อัดทีมพร้อมกับเยี่ยมเลย
สวัสดีครับวันนี้ผมก็ได้มาพบกับเกม Minecraft ศูนย์จุดสิบสี่จุดศูนย์ นี่ครับ วันนี้จะมาเต็มเทียบกับ คุณวิลเลียม ที่คุณไม่เคยรับพ่อย และคุณจะต้องรู้จักอย่างแน่นอน
สวัสดีครับผมก็จะมาเล่นกับคุณพี่แฮร์รี่ คุณพี่แฮร์รี่จะเข้ามาหาคุณพี่เลียม ไอ้เนื้อเดี๋ยวเราชมกันครับ
โอ้โห
ภาคสองนะครับบอกไว้
โอ้ นี่คือวิธีการเล่นสองคน แบบ โฟร์ เอ็กซ์ ด้วยอ่า
อ้อยแล้วครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ต้องขอผ่าน
ไม่ออกไปตัว
เนื่องจากไวไฟไม่ดีสักเท่าไหร่ อ่า
เดี๋ยวคุณพี่เลี้ยวจะไปนั่นก่อนนะครับจำได้ปะครับ ที่ผมเคยมาเล่นโอ้ยชิเล็บ
สวัสดีครับวันนี้พบกับคุณวิลเลียมเริ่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 มออก
อย่ามาตอนนี้ได้ครับไอ้ไอ้กระตกครับ ผมขึ้นอยู่อะ
นะครับ อ๋อฮะ เนี่ยไม้หนึ่งอัน
สามารถทำเป็น infinity ได้
นะครับ
คุณงงไหมครับ
infinity เลยแค่ครับไม้หนึ่งอันครับโอ้โหสุดยอด
คุณจะงงครับ
ตอนนี้ก็ยังเป็นความลับ ยกเว้นจะมีคนคอมเมนต์มา
เออเฮ้ถึงพวกเราจะตอบว่ามันทำไงครับ
ใช่ นี่มาสอนเลยครับ โอเคพบกับ อี พี แรกที่จะมาเล่นกับคุณวิลเลียม อย่างร้อยสี่ห้า
โอเคครับเดี๋ยวผมจะมามัน มันเต็มแล้วล่ะ
ใครสงสัยว่า ทำไมพี่แฮร์รี่ ถึง มาอยู่ในแบบนี้แล้ว หรือบางทีอาจจะสงสัย ใครดูคลิปนี้ตั้งแต่ตอนแรกเลย อ้าวแล้วทำไมพี่แฮร์รี่ไม่เล่นแบบโหมดชีวิตรอดแล้วนะครับโอ้ my god คือมันผมไม่อะไรแล้ว อ่ามันเบื่อแบบอะไรครับ อ่า
มาเล่นแดวกว้างๆ
กว้างๆแล้วนะครับเล็กสุดโกง อ่า โอเค เออ บางทีผมอาจจะเงียบไปนะครับต้องขออภัยเพราะผม
คุณครับถ้าคุณอยาก อยากดูคู่มือแล้วก็คุณพิมพ์ได้เลยว่าคู่มือนะครับคู่มือมนุษย์ครับ พิมพ์ไปเลย แล้วก็มันจะมี คนที่มันจะมีคนนะครับแล้วเขาคน ชื่อว่าพี่ดิดบี้ดิดสกายครับ บอกไว้ก่อน
ใครๆรู้จักก็ได้ โอเค
มันมีหลายอย่างเลย เกี่ยวกับเกมไหมครับก็มีวิธีการหลอกคนในในเกมไหมครับตอนฮาโลวีนมันก็มีนะครับบอกไว้ก่อนโคตรดีอ่ะ
และอีกหลายอย่างที่สร้างความบันเทิงให้กับคุณผู้เล่น อีกมากมาย
ครับใช่เลย
และก็ วันนี้ผมว่าผมจะสร้างอันนี้ให้เสร็จหรืออาจจะเป็นคลิปหน้าหรือคลิป ถัดไป ก็เป็นไปได้ <laughs> โอเค โอ้ โห
คลิปแรกใช่ไหมครับ
อันนี้คือ อีพี
ผม
หนึ่ง
เออเพราะเพราะเผลอนั่นไง มันโดนดับไปเสียก่อย
ใช่มันโดนดับไปครับมัน
แบตหมดครับ
นี้ผมก็ได้เล่นไหมครับ
อี พี หนึ่งคนเลย
ศูนย์จุดสิบสี่จุดศูนย์ครับ
ทำไม อี พี หนึ่งรวยขนาดนี้ครับ
ผมไม่ต้องถามครับ มันจะมี อี พี ศูนย์ด้วยครับโอ้โหผมไม่ได้อัดครับ อี พี ศูนย์
คุณพี่เรียกอัดนะ
กับวิลเลียม อี พี ศูนย์พี่วิลเลียมอัดไว้เรียบร้อยครับ
แต่มัน
ไปหา
ไม่รู้ว่ามันหายไปไหน
พี่เลียมไม่ได้ไม่ไม่รู้จักไปค้นหาเซิร์ฟเขาไง มันจะมี
ก็เลยอดกับ อี พี ศูนย์ โคตรหลอยเลยครับ
อือฮึ
บอกไว้ก่อน
อือฮึ
คุณทุกท่านคงจะไม่ได้ดูนะครับ
อ่าคุณทุกท่านอาจจะเจอ อยากเคยเห็นหน้าพี่วิลเลียม อ่าพี่วิลเลียมจะปรากฏการให้ดูลูกน้องดูหน่อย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 
ได้ครับอุปจาจด นี่ครับ สวัสดี โอ้ยโอ้ย
ลงมาเลยลงมาให้พวกข้าท่าน ได้มาดูเสนอหน้าของพี่วิลเลียมตัวเต็มเสียงจริงและสาวสวยผู้เล่าร้อน
นี่ครับ
กำลังจะมา ลาได้ดาราดังกะบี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 
โอ้ยโอ้ยกลัวตกกลัวตก
ที่เขาดังในเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้ไหมครับของหนุ่มสุดฮอตไม่ใช่ละ
ไม่ใช่แล้วล่ะเราว่า
ไม่ใช่
เอ้ยบล็อกไม่ตก <laughs> หนึ่งบล็อกไม่เป็นไร อย่าขอนะขอวิ่งกลับบ้าน
เดี๋ยวพี่วิลเลียมก็อาจจะมา
ให้ ให้โซคุณพี่แฮร์รี่ครับว่ามันหน้าต่อตาหล่อขนาดไหน โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้และส่วนหน้าตาของผม
ก็เหมือนกับ คนอะไรสักอย่าง
ไม่ได้อะไรมากครับโอ้
คนรับใช้
ไม่ใช่เป็นคนรับใช้ครับ นักตลกนะครับเด็ก
เบกกิ้งครับ
เออ ไม่ใช่ครับ อ่านี่ครับ โรงแรมพลาซ่าเลยครับ อืมสุดยอดหน้าตาผม
ไม่เกือบตกเลย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวขอใส่เสื้อ
โอเค
ไอ้พวกนี้ก่อน
ถ้าใคร
วิ่งกลับปั๊บโอ้ย
ถ้าใคร กดติดตามและต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสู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 ง
เอ้ย ครับ เออ
นะฝากกดไลค์
ถ้าใคร แล้วกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย
กำลังใจแห่งการทำคลิปนะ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 
หน้าฝากไปด้วยนะคะ
และขอลาเพียงแค่นี้เอ้ยไม่ได้ลาที
ว้า ว้า เออเฮ้
โอ้ย
คุณพี่แฮร์รี่พอบอกว่าจบจบจบเป็นดูหนังจบครับบอกไว้ก่อน What the fuck you
พี่เรียกพี่เรียก
เป็นไงบ้าง
เป็นไงครับเมื่อกี้ เห็นโดนแมงสาบพูดอย่าง
แต่บอก
ไหนขอ
ไอ้นี่ก็ไปฟาร์มนะครับ
ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยขอดูหน้าโปรต้นของพี่วิลเลียมครับ
เออ ไม่เป็นไรครับ ดูหน้าตัวตนของพี่เฮลี่ครับสวัสดีครับ
อ่านี่ครับพี่วิลเลียมครับโอ้โหสุดยอดแห่งการมือล็อก อืมอืมถือแต่ละเท่อ๋ออ่าฮะอ่าฮะซีกาวาเมกาเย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 กา
เล่นกันมากครับไปหนึ่งทีแล้วค่อยบาย
พอได้แล้วครับ เออ
อีบ้า เดี๋ยวขอใส่ก่อนตื้อตื้อตื้อ อย่าโดนตีแหละหายเบอร์ไปเลย
เดี๋ยวล่วงเลยสอย สอย
อยากหาเรื่องเลยอย่าเอาดาบมาทดลองเลยเอาดาบมาทดลองเฮลี่เลยหายเบอร์
โดนตายกันเพื่อนเลย
เออซึ่งกับไดมอนด์ในโทริซานนั่นเอามาปะ เอาปะเอาปะ
เราเราเราไม่ได้เอามา
เดี๋ยวโดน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 
เราไม่ได้เอามาดี
เอาดาบพก เอาดาบพกติดตัวไปก่อนเลยกัน
นี่ครับปอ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 ดูครับเห็นว่ามันมีไม้หนึ่งอัน คาบได้เป็นปึก อันนี้คือสูตรของผม บางคนอาจจะรู้ก็ได้ครับบางคนอาจจะไม่รู้ก็ได้ แต่ถ้าคุณไม่รู้ก็คอมเมนต์มาได้ คอมเมนต์มาได้ข้างล่างใต้ ใต้คลิปได้เลยครับ
ไม่เห็นต้องใครไลฟ์คลิปก็ได้ เดี๋ยวคุณท่านพี่วิลเลียม คนนี้จะมาทำอะไร
ต่อบ้านมันก็เบื่อเกินไปนะครับ
What the fuck
ว่าให้มาหมุนอันนี้กันครับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยทำไมบล็อกทองมันไม่สามารถทำ infinity ได้วะ
ทำไม่ได้ต้องเป็น
นำบล็อกทอง infinity ไม่ได้วะ
บล็อกทองทำไปเป็น infinity ไม่ได้ครับ
อ๋อลืมไปครับ
เจ้าเจ้าเจ้าจะเฉลยแล้วเลย
บล็อกทองไม่สามารถทำ infinity ได้ โอ้โหโคตรเปลืองว่ะ
บางคนอาจจะรู้ก็ได้ครับบางคนอาจจะรู้ก็ได้ครับ โอเค
คุณท่านพี่วิลเลียมจะไม่เฉลยง่ายๆครับ โอ้โห บอกมันจะมากแรง เอาเลขโตมาเยอะๆครับ โอเคครับ
จนกว่าจะมีคนคอมเมนต์มา
อือฮึ ถ้าไม่มีใครเลยครับ ก็ไม่อะ
แม้แต่จะกด ไม่กดไม่จะเฉลยเบอร์อะไรเลย
คนหนึ่งก็ยังดีครับ
และก็ต้องกดติดตามแม้แต่หนึ่ง
หนึ่งคนก็ยังดีครับ
กดติดตามหนึ่งคน หรือมากกว่าหนึ่งคนจะมาเฉลย
ก็ตามใจ แต่ถ้ามัวแต่คอมเมนต์แต่ไม่กดนะครับ ไม่นะ
ไม่ครับครึ่งหนึ่งกับห้าสิบห้าสิบ มีโอกาสจะเฉลยห้าสิบห้าสิบนะครับ
เหลืออีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ค่อยเต็มร้อยครับไม่ค่อยเต็มร้อย
ไม่เต็มร้อยนะ
เพราะแสดงว่า ไม่บาง จะอาจจะนาน หน่อย บางคนอาจจะรู้จักผมเป็นพิเศษแต่บางคน น่าว่า สงสัยคนส่วนมากจะไม่รู้จักผมเลย แล้วผมเป็นคนชื่ออะไร จะอะไรโอเค
อือหือ
บางทีผมอาจจะปล่อยเป็น อ่าใครเคยดูไหมครับ คาชาบ้างอ่ะคาชา อ่าเป็นคนโปรดของผมเลยเออ
เออเขาคนนั้นแหละ
ผมชอบอ่ะ ชอบมาที่สุดไง
ชอบ
เพราะชอบตอนที่แนะนำตัวด้วย ใครเคยดูก็ดูได้ อะไรวะสวัสดีครับผมคุณจักรอะไรพวกนี้เออจะจำได้ ผมไม่เคยผมชื่อจักรไม่ได้โอ้ บางบางทีก็อาจจะได้โอ้เดี๋ยว เอ้าอ๋อเอ้ยอย่าอย่าไม่หมูครับบางคนตื่นจ้าตื่นจ้าอยากไปดูบ้านผมผมไม่ให้ดูง่ายๆครับ แต่วันนี
ด้านบ้าน้คุณพี่แฮร์รี่ก็เหมือนกับคุณพี่เลี่ยมแหละครับบอกไว้ ขอเลี่ยมลงมาอย่างเทพเทพ
เราเห็นเลี่ยมนะ
แฮร์รี่ถ้าแฮร์รี่ตายใช่ปะมันจะมีราวบันไดอยู่คือตรงที่นี้ตรงนี้ซ้ายนี่มันจะเป็นราวบันได
เราไม่ได้เคยสองไปสองทีอะไรพวกนั้นเลย สูงมากเลย เพราะเราไม่ว่างเวลาสร้าง เราสร้าง
ที่จริงมันก็มีอยู่แล้วนะแต่แฮร์รี่ไม่สังเกตเอง
เราก็เห็นบันไดอย่าง
ต้องการเหล็กแล้วครับงานนี้อ๋อเหล็กทำ infinity ได้จำได้ใช่ปะ
ใช่แต่ถ้าเราไปพวกบล็อกมันจะทำไม่ได้เลย
อีเบดเอ้ยกูจะเผลอทำบล็อก
เอ๊ะเอ๊ะ
ไม่เป็นไรนี่ครับ
ได้ไหมครับต้องทำเป็นก้อนนะครับ
โอ้โหทุกอย่างเลยอะ
บล็อกหมดเลยใช่ไหม
อืมบล็อก diamond มันก็ยังมี
นะครับ
ไม่เป็นไรตอนนี้บล็อกไอ้พวกไอ้พวกนี้เรายังไม่ต้องการ ตอนนี้เรารวยเยอะนะ โคตรรวยเลย กิ่งไม้สามารถทำเป็น infinity ได้จำได้ใช่ปะ
Infinity ได้ได้
เอ้ยเยส เลเวลกูเมดอีเบดเอ้ย
ฮะ
เลเวลเมด
นี่ก็สอนฟองไม่ดี อ่ะฝนตก โอ้ ว่าแล้วทำไมเสียงมันเบา อ่า
จริงๆด้วย ที่จริงขอเริ่มปิดเสียงเย็ด
เสียงมาดังเกินเปิดเสียงเบาหน่อย
What the fuck ทำเยอะเกินไปแล้ว
เดี๋ยวนะ อ่าดูสิครับ สวยมีออร่า อ่าโอเค ไข่ไก่เหรอไข่ไก่ขอได้ไก่เถอะนะ นี่ก็คือที่เก็บ
เติบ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 เดี๋ยวคอ
น่าตื่นตาตื่นตาโอเค
ข้ากล่องเต็มที่ดื่มได้ดื่มกินเราต้องแค่บัด
นี่คือบ้านของคุณเรียกกับแฮร์รี่ อ่าโมเมนต์สวยไหมครับโมเมนต์สวย
ขึ้นไปต่อ
อ่าอันนี้ห้องในโชว์ในชาร์ครับโอ้โหมันสวยมาก
ไข่ไก่ก็มีครับเดี๋ยวโยนลงข้างล่างทีดิ ตอนขึ้นสุดนี่เกือบถึง โยนข้างล่างโดนหัวใครไม่สนนะ
อันนี้คือห้องน้ำห้องน้ำ
ห้องน้ำสามารถมาเด้ากันได้นะครับบอกไว้ก่อน
และมีไก่ครับไก่ของพี่วิลเลียนน่าฆ่าไม่ใช่เล่น
อย่าฆ่านะไม่งั้น ข้าจะฆ่ามึงเนี่ย
อืมไก่มันใจดีขนาดนี้
ตอนที่ใครเข้าห้องน้ำทุกทีมตอนที่ผ่านมาประมาณหนึ่งวันนะมันทอดทอดไข่ออกมาให้เลย
อืม อืมนี่ก็เป็นห้องของผม
โคตรดีอ่ะ
อย่างโอเคขออนุญาตเจ้าห้องวิเศษลับอืม
เกี่ยว
อ่า
เพราะนั่นเราคือพี่วิลเลียม
และตอนที่เราจะเกิดนั้นเราจะเกิดอยู่ตรงนี้นะ มันจะเก่งออกจากนี้ ผม
เออ
ผมไม่ใครผมผมชื่อคาเรีย วันนี้ฝากกดไลค์แล้วก็ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจอีกครั้งโอ้โอ้โอ้และผมลืมบอกไป ว่าผมใช้เวอร์ชัน ศูนย์จุดสี่จุดศูนย์ บิวสี่นะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดสามารถดาวน์โหลดได้ ผมของขอลาเพียงแค่นี้นี้นี้